ทำงานโรงงานแต่ว่ารู้สึกเบื่อไม่อยากทำงานโรงงานแล้ว ก็เลยลองมาขายขนมจีนขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะขายหลายๆอย่าง ซึ่งมันก็ขายไม่ดีมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนมาขายหมูทอดเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆแล้วติดลบด้วยไปกู้เงินบังเขาก็ให้กู้มา 10,000 บาทไปซื้อรถเข็นคันเก่าๆคันนึงอะค่ะแล้วก็เอาไปขายตอนกู้บังมานะคะขายค่ะก็คือภายในแค่2วันนะคะสามารถคืนเงินบังได้เลยคิดค้นขึ้นมาลองผิดลองถูกค่ะกว่าจะได้สูตรนี้มาค่ะทำหมูทิ้งเนี่ยเป็น 20-30 กิโลกรัมเลย10 ปีที่แล้วทำงานโรงงานได้ค่าแรงแค่วันละ350 บาทรวมค่ากะพอทำหมูทอดตอนนี้รายได้ก็หลักล้านต่อเดือนค่ะหมูทอดพารวยให้ชีวิตใหม่กับเราค่ะได้มีบ้านซื้อรถไม่ต้องไปเช่าห้องเขาอยู่การตัดสินใจออกจากงานโรงงานมาขายหมูทอดในวันนี้ค่ะเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะจากพนักงานโรงงานในวันนั้นสู่เจ้าของโรงงานในวันนี้ค่ะ หมูทอดไหมคะไม้ละ10 บาทค่ะซื้อ10 ไม้แถมฟรี1ไม้ค่ะมีหลายแบบหลายอย่างให้เลือกได้นะคะคละได้รวมได้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ8 ปี 9 ปีที่แล้วเนี่ยหมูทอดเสียบไม้คือยังไม่มีเลยเราก็เลยแบบว่ามานั่งคิดว่าถ้าอย่างหมูเป็นขีดเนี่ยเราขายเนี่ยคือมันไม่ตอบโจทย์อะค่ะเราต้องมีเงินแบบอย่างน้อย 40-50 บาทแล้วถึงจะได้กินอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยทำขายไม้ละ10 บาทข้าวเหนียว5 บาทมีเงิน15 บาทสามารถทานได้แล้วค่ะมันก็จะเข้าถึงคนหลายกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ ตัวเมย์เองอ่ะก็คือเป็นคนที่ว่าชอบทานหมูทอดเนาะก็คือคิดค้นขึ้นมาลองผิดลองถูกค่ะกว่าจะได้สูตรนี้มาค่ะทำหมูทิ้งเนี่ยเป็น 20-30 กิโลกรัมเลยกว่ามันจะได้รสชาติที่ลงตัวคือยากมาก เปิดร้านหมูทอดวันแรกคือเริ่มต้นจากการไปกู้เงินบังเราไม่มีทุนเลยเพราะว่าเราเพิ่งออกจากงานโรงงานมาแล้วก็มาลงทุนทำอะไรหลายอย่างมันก็ไม่เหลือเงินแล้วไม่เหลือทุนแล้วเขาก็ให้กู้มา 10,000 บาทไปซื้อรถเข็นคันเก่าๆคันนึงอะค่ะแล้วก็เอาไปขายที่ซอยเพชรเกษม114ตอนกู้บังมานะคะขายค่ะก็คือภายในแค่2วันนะคะสามารถคืนเงินบังได้เลยมันขายดีมากเลยนะคะขายได้วันละ 5,000 บาทต่อวันแต่ว่าเราไปขายตรงทางเท้าอะค่ะเทศกิจไล่ทุกวันช่วงนั้นนะคะการขายตลาดออนไลน์กำลังมาแรงก็เลยลองเปิดเพจพอเปิดเพจได้ไป2วันปุ๊บมีลูกค้าทักมาสั่ง 1,000 ไม้ตรงนั้นนะคะคือจุดเปลี่ยนเลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้ไปขายตรงหน้าร้านแล้วพอเริ่มมาทำขายออนไลน์ก็มีลูกค้าจากที่ว่าส่งวันละ 5,000 ไม้ก็เริ่มเป็น 10,000 ไม้ 20,000 ไม้ 30,000 ไม้จนไม่สามารถทำอยู่ในบ้านได้แล้วตอนนี้นะคะเริ่มสร้างโรงงานโรงงานใกล้จะเสร็จแล้วจุดประสงค์ที่สร้างโรงงานเลยเราก็อยากจะให้หมูทอดพารวยของเราอะค่ะได้ไปทำการค้าระหว่างประเทศแล้วก็ได้ส่งออกเงี้ยค่ะ ทั้งของแบรนด์ตัวเองแล้วก็ของลูกค้ามีทั้งหมด100 กว่าสาขาค่ะขายหน้าร้านพีคสุดได้วันละ 7-8,000 ไม้ค่ะยอดขายที่พีคที่สุดที่ทำส่งอะค่ะ 150,000 ไม้ต่อวันค่ะ สินค้าของทางร้านเรานะคะก็จะมีจุดเด่นคือตัวนี้เลยค่ะคือพระเอกของร้านติดมันทอดกรอบตัวนี้ที่อื่นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยหาทานยากมากตัวนี้จะเป็นเอ็นอ่อนกระดูกอ่อนแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสันคอจะมีตัวนี้จะเป็นเนื้อล้วนค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะจะเป็นเนื้อล้วนรสเผ็ดแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นสันคอหมูพริกไทยดำ3ชั้นทอดน้ำปลาสำหรับตัวนี้นะคะเป็นหมู3ชั้นทอดค่ะจุดเด่นของเขาอะค่ะก็คือไม้ใหญ่มากไม้ละ10 บาทซื้อ10ฟรี1ค่ะแล้วก็จะมีแจ่วปลาร้าแถมให้ฟรีด้วยลูกค้าสามารถหยิบแจ่วปลาร้าได้เลย เราเน้นขายส่งแล้วค่ะไม่ได้ไปขายเป็นแฟรนไชส์ก็คือลงทุนน้อยส่งขั้นต่ำเนี่ย300 ไม้ 2,100 บาทค่ะเงินลงทุนไม่เยอะเลยขายแค่วัน2วันก็คืนทุนแล้วค่ะแล้วก็จะได้ป้ายแบรนด์ฟรีแต่ว่าลูกค้าไม่จำเป็นต้องใช้แบรนด์ของเราก็ได้สามารถเอาไปสร้างแบรนด์ของตัวเองได้แล้วก็ยิ่งซื้อเยอะยิ่งของแถมเยอะยิ่งถูกลงค่ะอย่าง rate 10,000 ไม้เนี่ยไม้ละ5บาท25 สตางค์กำไรก็อยู่ที่ไม้ละ3บาท37 สตางค์แล้วก็มีของแถมให้ด้วย500 ไม้ เราให้อาชีพกับคนที่ว่าเขาไม่มีต้นทุนเพราะเราเคยไม่มีต้นทุนมาก่อนเราก็อยากส่งต่ออาชีพนี้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นซึ่งเดินมาหาเราคุณไม่ต้องมีเงินสักบาทเลยก็ได้ขอแค่คุณมีความตั้งใจก็คือจะสร้างคนสร้างอาชีพให้กับหลายๆคนหลายๆครอบครัวที่ว่าได้มีอาชีพตรงนี้ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ 0614457324 ค่ะแล้วก็ 095-275-5679 แล้วก็จะมีที่ LINE นะคะ add LINE มาที่เบอร์ 0614457324 ได้เลยค่ะ